สเตียนยังแบบ ถ้าเข้าอีกลิฟต์นี่ฟ้าผ่าแน่เลยนะ เปาโลเขียนนะครับ ถ้าจะมาหาพระเจ้าขอในสิ่งที่เราต้องการให้เข้ามาด้วยความกล้า คุณกล้าไหม คุณกล้าเรียกพ่อไหม ฮะ บางคนผมฟังอธิษฐานอยู่ประมาณ สิบแปด นาที อ้อมแอมไปอ้อมแอมมา ส่วนใหญ่จะพูดว่าข้าพระองค์ไม่สมควรจะได้อะไร ข้าพระองค์ไม่ควรที่จะขอสิ่งนี้ด้วยซ้ำไป แต่ข้าพระองค์เดือดร้อน แต่อย่าหาอย่างงู้นอย่างนี้เลย ข้าพระองค์จริงๆไม่อาจเอื้อม พระองค์ทรงยิ่งใหญ่โอ ข้าพระองค์ไม่รู้จะทำยังไง พระองค์ไม่ช่วยก็แล้วแต่น้ำพระ แล้วมาคุยทำไม
อันนี้ก็รอชักเวลาที่ห้าอยู่
ฮะ แล้วมาคุยทำไม เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นที่โบสถ์นี้ เอเมน
เอเมน
พระเจ้ารู้ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะขอแล้วคุณเอาอะไร ถ้าจะพูดอะไรก็พูดสั้นๆก็พอพ่อ ตอนนี้อยากได้อันนี้ช่วยหน่อย เอเมน และจากนั้นเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปสรรเสริญพระเจ้าดีกว่า
เอเมน
ไม่ต้องอ้อมแอมไป คุณเป็นลูกหรือยัง
แล้ว
คุณเป็นลูกแล้วนะ เรียกพระเจ้าว่าอับบาได้ไหม
ได้
เคยได้ยินป่ะ แอปซอบบา <laughs> เออ เรียกให้เรียกให้น่ารักเลย พระเยซูเรียกอับบา แต่ก็อย่าเขินที่จะเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา
อืม
เอเมน
อืม
เพราะพระเยซูเวลากล่าวถึงพระบิดาเจ้าต่อหน้าคนทั้งหลาย เวลาสั่งสอนเกี่ยวกับพระเจ้า พระองค์ใช้อีกคำหนึ่ง นั่นคือคำว่า Pater
อืม
Pater เป็นที่มาของคำว่า Father ดังนั้นพระองค์สามารถเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาได้ เดี๋ยวไม่ต้องอายครับ ผมเองเมื่อนำพวกเราอธิษฐานผมใช้คำว่าพระบิดา แต่ในใจของผมก็คือว่าพระองค์เป็นพ่อผมอยู่ เอเมน แต่เวลาผมคุยเป็นการส่วนตัว พ่อครับ นั่นคือผมใกล้ชิดกับพระองค์ วันนี้คุณใกล้ชิดกับพระองค์แล้วหรือยัง
ได้แล้ว
แล้ววันนี้เมื่อคุณมองไปที่ตัวคุณเองกับคนยิวที่ยังไม่เป็นคริสเตียน ใครใกล้กับพระเจ้ามากกว่ากัน เราเข้าใกล้มากกว่า
เราใกล้มากกว่า
เมื่อคุณมองไปที่อิสราเอลในเยรูซาเล็ม และคุณเห็นคริสตจักรที่นั่น คุณเห็นคริสเตียนที่อยู่ที่คริสตจักรที่นั่น
เออ
กับตัวคุณที่อยู่ในเมืองไทยนี้ ซึ่งมองระยะแล้วเหมือนกับไกลจากเยรูซาเล็มมาก แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าคริสเตียนที่นู่นกับคริสเตียนที่นี่เป็น
เออ
คนเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่มีกำแพงใดขวางกั้นอยู่ บางคนมองดูโอ้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาตะวันตก แน่ใจหรือเปล่าเป็นศาสนาตะวันตก บางคนบอกศาสนาคริสต์เป็นศาสนาพวกฝรั่ง แน่ใจหรือเปล่าศาสนาฝรั่ง รู้ไหมว่าพระเยซูสีผิวคล้ายพวกเรามากกว่านะ พระองค์เกิดในเยรูซาเล็ม อ่า เอ้ย ขอโทษนะครับ พระองค์เกิดในอิสราเอล อิสราเอลอยู่ทวีปไหนครับ
อิสราเอล
ฮะอยู่ยุโรปหรือเปล่า
แอฟริกา
อยู่ทวีปไหน เราอยู่ทวีปไหนล่ะ
ตะวันออกกลาง
พระองค์อยู่ทวีปเอเชีย พระองค์เป็นคนเอเชีย ประเทศของพระองค์เนี่ยเลยอินเดียไปนิดเดียวเอง ฮะ เคยดูแผนที่หรือยัง
อย่าง
อินเดีย เลยไปหน่อย ปากีสถาน เข้าตะวันออกกลาง อิสราเอลอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
เอเมน ข้ามไปอีกหน่อยก็เป็นแอฟริกาแล้ว พระเยซูเป็นคนเอเชีย นี่ไม่ใช่ศาสนาฝรั่ง เรื่องของพระเจ้าควรจะเข้ามาในเอเชียตั้งนานแล้ว แต่ฝรั่งฉลาดกว่า
อืม
<laughs> ไปเชื่อฟังคนเอเชีย เอเมน คนเอเชียออกประกาศฝรั่งเชื่อหมดเลย แล้วทำไมเราเอเชียไม่ฟังคนเอเชียด้วยกันเอง แปลกไหม นั้นถ้าจะพูดว่านี่คือศาสนาของอะไรต้องบอกนี่คือศาสนาของคนเอเชีย บางคนบอกโอ๊ยศาสนาคริสต์เพิ่งเกิด เอางี้ศาสนาที่เราถือว่าอายุมากจะมากแค่ไหนกัน พระคัมภีร์เราเขียนมาตั้งพัน หนึ่งพันหกร้อยปีก่อนสมัยพระเยซู โมเสสเนี่ยตั้งแต่สมัย สามพันห้าร้อย ปีที่แล้ว มีศาสนาไหนที่มีมาตั้งแต่ สามพันห้าร้อย ปีที่แล้วบ้าง ปฐมกาลที่เราอ่านเนี่ยเขียนเมื่อ สามพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะ นะ งั้นนี่คือศาสนาศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียแล้ว เอเมน
แมน
ใครเข้ามาบอกว่าอุ้ยพวกนี้เดินตามฝรั่งไม่ต้องไปกลัวเลยนะ เราเนี่ยแหละรู้รู้สิ่งที่พวกเขาไม่รู้สิ เอเมน
แมน
เอาล่ะพระเจ้าเป็นพ่อของคุณหรือยัง
แล้ว
กล้าเรียกไหม
ได้เยอะ
ถ้ากล้าเรียกอ่ะเรียกตอนนี้นะครับพ่อ แทนตัวเองว่าลูก แทนแทนเรียกเรียกตัวเองว่าลูก อ่าเรียกยัง อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เรียกอย่างนี้ พ่อของลูก เอ๊ะทำไมผมไม่ค่อยได้ยินนะ พ่อของลูก คุณน้าไม่กล้าพูดเลย
อ๋อ
พ่อของลูก
พ่อของลูก
อ่าแทนตัวเองอ่ะชี้ตัวเอง ลูกของพ่อ
ลูกของพ่อ
อ่า แล้วรู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณมีความสัมพันธ์แบบนี้แล้วเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยจะไปอีกระดับหนึ่ง เอเมน
เอเมน
เอาล่ะให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะฮะ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ต้องถูกแทง พระองค์ต้องถูกทำร้าย พระองค์ต้องยอมเจ็บเพื่อให้พวกเราทั้งหลายที่อยู่ไกลได้เข้ามาอยู่ใกล้ และพระองค์ประทานสิทธิ์เดียวกัน ที่ให้เราได้เป็นบุตรของพระเจ้า เป็นลูกพระเจ้า เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเป็น และเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ความใกล้ชิดเดียวกัน ที่พระองค์มีต่อพ่อในสวรรค์ ให้เราได้มีความใกล้ชิดแบบเดียวกันนั้นด้วย
อืม
ตอนนี้เราสามารถเข้าใกล้พ่อของเราได้ด้วยไม่ต้องกลัว เรามีความยำเกรง เรามีความเกรงใจ แต่เราไม่ต้องหวาดผวาหวาดกลัวอีกต่อไป
Amen.
พระองค์ให้เราเป็นพลเมืองชั้นหนึ่ง พระองค์ได้ให้เราเป็นผู้ที่อยู่ใกล้จริงๆ ใกล้ขนาดที่พระพระบิดาเจ้าเอง พ่อในสวรรค์เองเข้ามาอยู่ในหัวใจของเราแล้วในเวลานี้
Amen.
แล้วเราลูกอธิษฐานขอให้ความสว่างนี้ จะเข้ามาในหัวใจของทุกคน ให้ทุกคนได้มองเห็นความจริงว่าพระองค์เป็นพ่อของเขาจริงๆ
Amen.
และเพื่อนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปความสัมพันธ์ที่เขาจะมีกับพระองค์ จะไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลมีกำแพงขวางกั้น ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ว่าถ้าเข้าใกล้อีกนิดฟ้าจะผ่าลงมา
อืม
ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่อะไรก็ต้องให้ผู้นำเข้าไปหาอย่างเดียว แต่ให้เขาได้รู้ว่าพระองค์รักพวกเขาแต่ละคนมากเพียงไร และพวกเขาแต่ละคนได้รู้ว่าพระองค์รักพวกเขาไม่น้อยกว่าที่พระองค์ทรงรักพระเยซูเลย พระองค์รักพวกเขาเท่ากับรักพระเยซู
อืม
และพระองค์ให้พวกเขาใกล้ชิดกับพระองค์เท่ากับที่พระเยซู และในเวลานี้ตำแหน่งของพวกเราทั้งหมดอยู่ในสวรรค์เบื้องขวาพระหัตถ์ที่เดียวกันกับที่พระเยซูประทับอยู่
อืม
เราขอบคุณพระองค์สำหรับสิทธิพิเศษนี้ เป็นสิทธิพิเศษที่มากกว่าคนยิวด้วยด้วยซ้ำไป เราขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์
อาเมน
เอเมน วันนี้ได้อะไรไปบ้างไหมครับนะ
Yes. ได้
แล้วจะเอาไปปฏิบัติไหม
เมน
เอเมน แค่เราอธิษฐานปิดนะฮะ